ในวันนี้ครับณร้านอาหารตำนานลาวจังหวัดตรังครับเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ กรรมการธนาชัยจันดงครับขอเชิญชวนนะครับขอเชิญกดต10ทุกคนทุกท่านนะครับร่วมพบปะสังสรรค์ในวันนี้ครับ เวลา 18 นาฬิกานะครับที่ร้านอาหารตำนานลาวจังหวัดตรังนะครับไปบนเวทีครับตามต่อครับ
ครับยกที่3เลยครับมาซันโต๊สฝ่ายแดงนี่แกบอกมาแกทำชัดเจ็บนะเนี่ยต่ำๆ ดังสนั่นเลยครับแข้งซ้าย ของทางด้านเพชรมาวิน อยู่ที่ว่าซันโต๊สงานหนักแล้ววันนี้งานหนักเพราะว่าเล็กกว่าเตี้ยกว่าเบากว่ามาครบทุกเรื่อง โอ้โหอยู่ที่
นั่นแหละครับแข้งซ้ายครับ ทางด้านของซันโต๊สเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาแต่ว่าเนี่ยครับเพชรมาวินชิงออกแข้งซ้ายกันอุ้ยแข้งซ้ายมาติดท่อนแขนนะครับติดนวมติดกาดนิดเดียวอาจารย์
อันตรายอันตราย โอ้ว่าจะว่าไปแล้วนี่เพชรมาวินก็ครบเครื่องนะเน้นเน้นเน้นย้ำย้ำกรรมการ ดูแล้วมันอาจจะไปโดน
เรียกว่าเดินไม่ถึงตัวแล้วครับ เอาละครับก็ได้กดแขนเอาไว้ครับซันโต๊ส รุ่นพี่กระดูกดีประสบการณ์นี่ก็ต้องบอกว่า ผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะแล้วครับเจ็บจัดอยู่แล้วนะครับ
นะโอ้โห โอ้ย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 โดน ยังไง โอ้โหเอาพักก่อนเดี๋ยวกลับมา
สรุปแล้วนะครับ จัด2วัน2เวทีนะครับ วันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคมนี้ครับ จะเปิดตัวศึกมวยไทยพันธมิตรนัดปฐมฤกษ์ที่สนามมวยเวทีมวยสนามกีฬาตุปาเตมีกองทัพอากาศดอนเมืองครับเริ่มแข่งขันเวลา 17 นาฬิกานะครับ มาดูมงคลแก้วกับเพชรเมืองศรียอดกฤษดา ดวลกับลูกนิมิตโกโก้ใส่กับทางด้านของหนุ่มทูรินเปิดหัวด้วยซีต้ากับเพชร9ล้านนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับทุกวันพุธเราเจอกันเวลา 17 นาฬิกานะครับที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินกับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ สัปดาห์นี้จะได้ดูคู่ขาใจครับเจอกันไฟที่ 5 ก้าวหน้ากับยอด
ดูแล้วครับ
นั่นแหละครับทางด้านของซันโตเองก็ต้องบอกว่าเนี่ยครับ ถูกโหลดลงมาแล้วครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่แพ้นักมวยรุ่นน้องทั้งนั้นเลยครับสองฟอร์มหลังที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นคิวทองไม่ว่าจะเป็นน้ำขบวนครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ โหลดลงมาเจอกับทางด้านของเพชรมาวินแข้งซ้ายครับอุ้ยซ้ายยาวอีกแล้วอาจารย์
อุ้ย โอ้ย โอ้ยแต่ละดอกเจ็บแทนเลยครับมา แต่ว่าหัวใจยังดีอยู่เอามาเอาดาบมึงเตะได้เตะไป เดี๋ยวขอมั่งกันแล้วกันโอ้โห โอ้โหแต่ว่าต้องสู้แล้วครับที่เขาบอกภาษามวยก็โอนมาอีกแล้ว ต้องสู้แขนต้องสู้ มันต้องสู้อ่ะคุณประสิทธิ์ไม่งั้นก็ยิงโดนนะครับ
นั่นแหละครับกรรมการจ้องแล้วนะครับยังไงครับซันโตสครับรับอย่างเดียวครับไม่ไหวครับสุดท้ายตัดสินใจยุติการชกเลยครับ เนี่ยครับจับทางด้านของซันโตสนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการ save นักมวยนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยขืนให้ต่อยต่อไปเรื่อยๆนะครับอาจจะบอบช้ำมากกว่านี้ครับ
ถูกต้อง ครับ
ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของกรรมการครับชูมือเรียบร้อยครับเพชรมาวินหรือว่าเจ้าพลอยครับ
ครับ คือ นักมวยไม่จำเป็นต้องล้มต้องอะไรลงไปนะครับเพราะดูสภาพที่ว่า ชกไปก็เจ็บตัวก็ต้องเซฟนักมวยไว้ก่อนครับอ่ะ ก็สรุปว่า ทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปครับ ในยกที่